สวัสดีค่ะป้ากบค่ะ
ป้าเฮงค่ะ
YoutubePa
คุณป้าพาตลอน
พาตะลอน วันนี้เราพาตะลอนโดย รถไฟหัวจักรไอน้ำนะคะขบวนพิเศษไปอยุธยากันค่ะ
เพื่อน้อมรำลึกถึงรัชกาลที่ 5 เนื่องในวันปิยมหาราชนะคะ
ค่ะ ไปเที่ยวด้วยกันค่ะ
จะมีนักท่องเที่ยวเดินผ่านไปผ่านมา
ถึงแล้วค่ะวัดแรกนะคะ วัดพุทธพิชัยนิมิตรนะคะ เดี๋ยวไปกราบพระแล้วก็กราบพระเจ้าตากกันค่ะ
มาถึงจุดหมายที่ 2 นะคะ ป้อมเพชรซึ่งสร้างมาตั้งแต่สมัยสมเด็จพระนารายณ์นะคะ แล้วก็เป็นป้อมเดียวที่สมบูรณ์จนถึงปัจจุบันนี้ค่ะ
ที่ สถาปนาขึ้นมานะครับเป็นพระอารามหลวงนะครับให้กับราชวงศ์จักรี
เที่ยงแล้วชักหิวค่ะ แวะทานอาหารเที่ยงที่บ้านอู่ทองกันค่ะ อยู่ริมน้ำด้วยไปกันค่ะ
ถึงวัดสมณโคธารามแล้วนะคะ สถานที่เที่ยวในช่วงบ่ายค่ะ
ครับคือท่านเน้นให้พระวิหารนี่มีขนาดใหญ่ นะฮะมีพระ
ไปกันเลย ไปกันเลย ถึงแล้วค่ะ วัดประดู่ทรงธรรมนะคะ ตามมาเลย
ไหว้พระกันค่ะ
ถึงแล้วค่ะ วัดประดู่ทรงธรรมซึ่งเป็นที่จำพรรษาของพระเจ้าอุทุมพรนะคะ
และที่วัดนี้มีความพิเศษนะคะ เพราะว่าจะมีจิตรกรรมฝาผนังนะคะ ตอนถวายพระเพลิงพระบรมศพของพระพุทธเจ้าให้ได้ชมกันค่ะ
ครั้งที่สองพระเจ้าเอกทัตก็ใช้วิธีเดิมที่พระเจ้าอุทุมพรเคยทำ แต่นะครับอันนี้ผมให้ ตามพยาศัยนะครับนะเพราะมีอยู่สองใกล้
ถึงแล้วค่ะ วัดกุดีดาวค่ะ
วันนี้มีความสำคัญนะคะ เพราะว่าสร้างตั้งแต่สมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช แล้วก็เป็นวัดที่มีศิลปะผสมผสานระหว่างไทยกับตะวันตกนะคะ ลองเข้าไปชมกันค่ะ
โบสถ์วิหารในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลายนะคะ ส่วนมากก็จะนิยมเป็นรูปฐานเรือสำเภานะคะ โค้งค่ะ และแล้วก็ถึงเวลาที่ป้ากบรอคอยค่ะ ถึงเวลาช้อปปิ้งแล้วค่ะ ตลาดน้ำอโยธยา
ได้อยู่ไหม
ดูตอนโตได้นะคะบาทละ100
ได้จ้ะสามอย่างนะ
จ้ะ
สวัสดีครับ A great day trip to Ayutthaya. Fantastic to see Thais promoting Thais. We need to do a lot more of it. ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ วันนี้เราสนุกมากมาที่อยุธยากับรถไฟไทย Steam Engine แต่ช่วงเย็นเรา out of steam แล้ว
ค่ะ สนุกดีค่ะ
ประทับใจอะไรบ้างคะ
ก็พนักงานก็บริการดีค่ะ ก็ประทับใจพนักงานนะ ก็ดีค่ะ
วันนี้มาเที่ยวอยุธยาลูกสาวพามาสนุกมากครับ
วันนี้สนุกมากค่ะ ได้ รู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์เพิ่มมากขึ้นนะคะ และได้รู้ภาพสวยงามมาก ขอบคุณทุกๆท่านด้วยนะคะ
ก็เพื่อที่จะระลึกถึง พระพุทธเจ้าหลวงนะครับ ซึ่งท่านได้เป็นพระองค์แรกที่เปิดเส้นทางมาที่อยุธยา และก็เราก็จะได้มาศึกษาประวัติของอยุธยา ได้มาทานอาหารอร่อยของอยุธยานะครับ อันนี้ก็เป็นจุดประสงค์ ขอบคุณมากครับ
ค่ะ 4:30นะคะ ได้เวลากลับบ้านแล้วค่ะ ตอนนี้ก็เที่ยวสนุกสุขหรรษานะคะ ได้ความรู้มากมายค่ะ
พบกันใหม่ทริปหน้านะคะ
ติดตามชมค่ะ บ๊ายบาย